ฉากถัดไปก็คือ
ฉันไม่อยากฟังหรอก หยุดเอาเรื่องจริงกับเรื่องไม่จริงมาปนกัน เพื่อทำให้คุกกี้สับสน แล้วออกมาสู้กันซึ่งซึ่งหน้าได้แล้ว
อย่าบอกนะว่าพวกเจ้า <laughs> อยากจะรีบดูฉากที่ข้าออกมากันไวๆเหรอ
ก็ฟังตามที่อยากฟังอยู่นี่ไงเล่า
ดาวเด่นก็มักจะปรากฏตัวในฉากที่พีคที่สุดกันทั้งนั้นแหละ อีกไม่ช้าก็จะถึงช่วงไฮไลท์ของละครเวทีเรื่องนี้แล้ว อดใจรอกันอีกสักหน่อยนะผู้ชมทุกท่าน ตั้งหน้าตั้งตารอกันได้เลย
อ้าว หายไปอีกแล้ว
รีบตามไปกันเถอะ
ให้เป็นหน้าที่ข้า
นี่คือการไทบา
ถอยไม่ได้อีกแล้ว
มีผู้บาดเจ็บอยู่ทางนี้
ให้เป็นหน้าที่ข้า
นี่คือการไทบา
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้า
พอต้นแห่งผนึกมีบาดแผล ราชาผู้โง่เขลาก็โมโหมากเลยล่ะ
มันเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงกัน
ในขณะที่ราชาผู้โง่เขลาหืดขึ้นคออยู่หน้าต้นแห่งผนึก ก็มีคุกกี้ที่ตั้งหน้าตั้งตามุ่งหน้ามาเพื่อเผชิญหน้ากับเขาด้วย และนั่นคือผู้ที่แสนสง่าผ่าเผย และละเอียดอ่อนพร้อมทั้งเท่บาดใจในเวลาเดียวกัน ซึ่งก็คือข้าคุกกี้ชาโดมิวนั่นเอง คุกกี้ชาโดมิวไม่สามารถให้อภัยราชาผู้โง่เขลาที่คอยรังควานเหล่าคุกกี้ผู้ยิ่งใหญ่ได้อีกต่อไปแล้ว เขาก็เลย ตั้งใจว่าจะกำจัดราชาผู้โง่เขลา และช่วยเหลือเพื่อนๆของเขาให้ได้
มีผู้บาดเจ็บอยู่ทางนี้
ให้เป็นหน้าที่ข้า
นี่คือการไถ่บาป
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้า
จะลังเลไม่ได้แล้ว
คุกกี้ชาโดว์มิวตัวเอกผู้ยิ่งใหญ่ที่จะมาเผชิญหน้ากับราชาผู้โง่เขลาได้ตื่นขึ้นมา และฉากสุดท้ายของเราก็ได้เปิดขึ้นแล้ว จะมีตอนจบแบบไหนรอคอยพวกเราอยู่กันนะ ถ้าจะให้ช่วย spoil ผู้ชมทุกท่านที่ลุ้นกันสุดๆสักหน่อยแล้วก็ ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าราชาผู้โง่เขลาไม่มีทางชนะได้หรอก
เดี๋ยวนะ ฉันว่าราชาผู้โง่เขลาน่าจะชนะนะ
นี่คุกกี้ผู้กล้าหาญต้องเรียกว่าราชาพูดสิถึงจะถูก
โอ้ย ก็คุกกี้ชาโดมิวเรียกแบบนั้น ฉันก็เลยเผลอเรียกไปด้วยนะ
อย่าไปหลงเชื่อในกลลวงนะคุกกี้ผู้กล้าหาญ
คำโกหกนี่ เป็นอะไรที่มีพลังจริง ๆ ให้เป็นหน้าที่ข้า
นี่คือการไถ่บาป
โอ้ มาแล้วมาแล้ว ตัวเอกของวันนี้มาถึงแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยเร็วเข้า
ข้าไม่สามารถเมตตาเจ้าได้เลยแม้แต่นิดเดียว ข้าจะใช้พลังทั้งหมดที่ข้ามี เพื่อสยบความชั่วร้ายนั่นอีกครั้งให้ได้เลย
ถ้าท่านจะขึ้นมาบนเวทีด้วยตัวของท่านเอง ข้าก็ต้องอ้าแขนต้อนรับท่านอยู่แล้วสิ
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้า
เป็นอะไรหรือเปล่า ไม่ไหวก็ต้องไหวแล้วล่ะ เพราะข้าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว
นี่มันใช่แรงจากพลังปีศาจโบราณที่เคยได้ยินแต่เรื่องเล่าหรือเปล่าเนี่ย
คุกกี้เซนลิลลี่ คุกกี้เพียววานิลา ทนอีกหน่อย ช่วยยื้อเวลาให้ทีนะ เดี๋ยวข้าจะเตรียมโจมตีครั้งสุดท้ายในระหว่างนั้นเอง พลังที่ปล่อยพลังของผู้พิทักษ์ที่เหลือออกมาทั้งหมด ตัวข้าเองก็ไม่ได้ใช้พลังนี้มานานมากแล้วเหมือนกัน นี่อาจจะเป็นการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของข้าก็เป็นได้สินะ
ฟาบาท
เดี๋ยวข้าช่วยกันเอาไว้เอง เรื่องการโจมตีครั้งสุดท้ายนะ
ข้าจะเอาเจ้าไปด้วย พร้อมกับลมหายใจเฮือกสุดท้ายของข้า
อะอะไรกันเนี่ย ไม่รู้จักเจียมตัวเลยนะ
ยิ่งใหญ่สุดๆไปเลย
การโจมตีครั้งสุดท้าย ที่รวมเอาพลังทั้งหมดของผู้พิทักษ์มา
นี่มันคือพลังของผู้พิทักษ์ต้นแห่งผนึกนี่เองสินะ
แต่ถ้าอย่างนั้น ชีวิตที่เหลืออยู่ของฟาบาทก็จะ
สรุปว่ากำจัดคุกกี้ชาโดว์มิลได้แล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอก ก็แค่ยื้อเวลาไว้ครู่หนึ่งนะ
ฟาบาท
คุกกี้เซนลิลลี่ มานี่สิ ฟังข้าให้ดีนะ
ฝ่าบาท
หากข้าสิ้นชีพลง แล้วพลังของผู้พิทักษ์หายไปจากโลกใบนี้ ต้นแห่งผนึกก็จะสูญเสียพลังไปอย่างสิ้นเชิง ข้าเองก็ไม่รู้ว่าตอนนี้จะมีพลังหลงเหลืออยู่ที่ข้ามากขนาดไหน เจ้าช่วยรับเอาพลังของผู้พิทักษ์ที่เหลือไปทีนะ
ฝ่าบาทไม่ได้นะ ยังไงก็ต้องหาทางฟื้นฟูสภาพให้ได้สิ
<coughs> ไม่มีเวลา แล้ว หากต้นแห่งผนึก สูญเสียพลังไป โลกแห่งคุกกี้ ที่ข้ากับเจ้าใฝ่ฝัน ก็จะ
แต่ว่าข้า ข้าเป็นแค่คุกกี้ไร้ค่า ที่มีแค่ครึ่งชีวิตเท่านั้นเอง แถมทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็เป็นเพราะข้าทั้งนั้น
อย่าร้องไห้ไปเลย คุกกี้เซนลิลลี่ ข้านึกถึง ตอนที่เจ้า จากไปยัง งานเลี้ยงของเหล่าแม่มดเลย ไม่รู้ทำไมถึงได้หัวรั้นขนาดนั้น ไม่มีวิธีไหน ที่จะขวางเจ้าไว้ได้เลย คุกกี้เซนลิลลี่ ที่มุ่งมั่น เพื่อ โลกแห่งคุกกี้ คือผู้ที่ ข้ากำลังจ้องมองอยู่ ข้าไม่เคยที่จะสงสัย ในตัวเจ้าเลยสักครั้ง ว่าเจ้ามีเจตนารมณ์ ที่เหมือนกับข้าหรือเปล่า คุกกี้ที่สามารถสืบทอดเจตนารมณ์ของข้าต่อได้ มีเพียงเจ้าเท่านั้น
ฝ่าบาท ข้า ขอน้อมรับคำสั่ง
มีผู้บาดเจ็บอยู่ทางนี้
ท่านราชาพูด
ตะเกียกตะกายไปก็เท่านั้นแหละ สุดท้ายแล้วตอนจบมันก็มีอยู่แบบเดียวเท่านั้น ในที่สุดก็หมดหน้าที่ในฐานะผู้พิทักษ์สักที
เสียงนี้มัน
น่าจะยังอยู่ที่ไหนสักที่แน่ๆเลย
ข้าจะไม่ให้อภัยเป็นอันขาดเลย
คุกกี้เซนลิลลี่
ข้าจะต้อง สยบให้ราบคาบให้ได้
ให้เป็นหน้าที่ข้า แห่งเทพ
การไคตา
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้า
พลังของต้นแห่งผนึกได้หมดสิ้นลงแล้ว เพราะฉะนั้น จงลืมตาขึ้นมาซะ เพื่อนสนิทมิตรสหายของข้า เหล่าบีสผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลาย
จะลังเลไม่ได้แล้ว
หมดใหม่ไปให้หมดเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อาณาจักรพูด ที่เคยงดงามขนาดนั้น
อย่างกับนรกไม่มีผิดเลย
พวกบีสหลุดออกมาอย่างสมบูรณ์แบบแล้วงั้นเหรอ
ยังหรอก เพราะยังมีพลังของผู้พิทักษ์เหลืออยู่ที่ตัวข้า
แต่ต้นแห่งผนึกมัน คุกกี้เพียววานิลา คุกกี้เพียววานิลา แสดงพลังของเจ้าออกมาสิ พลังของต้นแห่งผนึกมันอ่อนแรงไปหมดแล้วนะ เจ้าคือคนที่จะฟาดฟันมันเป็นครั้งสุดท้าย ไม่ เจ้าไม่ใช่เสียงภายในหัวของข้า ฟาดฟันต้นแห่งผนึกเลยฟาดฟันมันด้วยมือของเจ้าเลย ไม่นะ ออกไปจากหัวของข้าเดี๋ยวนี้
คุกกี้เพียววานิลา เป็นอะไรหรือเปล่า
เป็นอะไรเหรอ คุกกี้เพียววานิลา
อะไรกัน ทำไมถึงฟื้นฟูได้ช้าลงล่ะ ผู้พิทักษ์ก็ตายไปแล้วนี่ แล้วทำไมต้นแห่งผนึกถึงยังไม่ล่มสลายลงไปอีกล่ะ เจ้าคุกกี้เพียววานิลานั่น ก็ไม่หลงกลอะไรเลย นี่เจ้า ทำไมเจ้าถึงได้มีพลังของผู้พิทักษ์ได้ล่ะ ฮะ
เจ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องง่ายหรือยังไงกัน ผู้พิทักษ์ต้นแห่งผนึก ไม่ได้ตายไปไหนหรอก เพราะยังมีข้าเหลืออยู่ไงล่ะ
ไม่น่าเชื่อเลย ว่าเจ้านั่นจะใช้สมองวางแผนอะไรแบบนี้ <laughs> แล้วเจ้านี่ยังไงกันเนี่ย มีอยู่แค่ครึ่งชีวิตเองนี่ ยังมีชีวิตอยู่ได้ยังไงกันล่ะเนี่ยหืม เจ้านั่นส่งต่อพลังของผู้พิทักษ์ให้คุกกี้พันนี้เหรอเนี่ย ทั้งๆที่ไม่รู้เลยว่าสุดท้าย จะกลายเป็นคุกกี้แม่มดแห่งความมืดหรือเปล่านั่นนะ <laughs> แบบนี้ข้าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรหรอกนะ ท่าทางเจ้านั่นจะไม่ได้คิดอะไรลึกลับซับซ้อนมากสิท่า ไหนดูสิ แต่เจ้าไม่คู่ควรกับเวทีสำหรับละครที่แสนละเอียดอ่อนของข้าเลยนะ เอาเป็นแค่ควิสโชว์ก็พอดีไหม
ให้เป็นหน้าที่ข้า
นี่คือการไถ่บาป
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้า
ให้มันรู้ซะบ้าง
ให้เป็นหน้าที่ข้า
นี่คือการไถ่บาป
ถอยไม่ได้อีกแล้ว มีผู้บาดเจ็บอยู่ทางนี้
เอาล่ะผู้ชมทุกท่าน ตายก็ไม่ตายแถมยังโผล่มาอีกแล้ว เพราะมีคุกกี้บางตัวไม่รู้จักบทบาทของตัวเองแล้วนอกบทเลยเถิดไปสุดๆช่วงตอนจบก็เลยผิดเพี้ยนไปจากที่ตั้งใจไว้นะสิ <laughs> นักแสดงที่ชอบทำตามอำเภอใจเนี่ยช่างเป็นอะไรที่จัดการยากจริงๆเลย แต่เขาว่ากันว่าบางทีวิกฤตก็กลายเป็นโอกาสได้ และนั่นก็ทำให้ข้าได้มาสร้างความสนุกแบบใหม่ๆให้กับทุกท่านด้วยใช่ไหมล่ะ ถ้างั้นข้าจะเริ่มแล้วนะ ราชาผู้โง่เขลากับเหล่าวีรชนของเขาภาคสอง รอบนี้จะเป็นการแสดงที่ให้ผู้ชมมาเข้าร่วมด้วยนะ
เฮ้ยพูดมากจัง
คุกกี้เซนลิลลี่ คราวนี้ ต้องจงใจหาเรื่องเล่นงานเจ้าแน่ๆ
ข้ารู้แล้วล่ะ
หน้าที่ของข้า คือการปกป้องผู้พิทักษ์ต้นแห่งผนึก จากนี้ไป ข้าจะปกป้องเจ้า เหมือนกับที่ข้าเคยปฏิบัติกับราชาพูด
ขอบคุณมากจริงๆ พวกเราจะไม่ยอมทนถูกกระทำอยู่เฉยๆหรอก คุกกี้เพียววานิลา
ฮะ ฮะ
คุกกี้ชาโดมิลกำลังทำให้เจ้าวุ่นวายใจอยู่ใช่ไหม
ดูเหมือนจะใช่นะ ข้าไม่รู้เลยว่าเสียงของแสงแห่งความจริงเป็นเสียงจริงหรือเสียงปลอมกันแน่
เวลาที่เจ้าไม่แน่ใจว่าเสียงในหัวของเจ้าเป็นเสียงจริงหรือไม่ ก็ขอให้ตามเสียงของข้ามาแล้วกัน เจ้าทำให้ข้าได้ใช่ไหม
คุกกี้เซนลิลลี่ อืม ได้สิ
มาร่วมสู้ไปด้วยกันเถอะ เพื่อโลกแห่งคุกกี้ ข้าจะ สืบทอดเจตนารมณ์ของฝ่าบาทเอง
ให้เป็นหน้าที่ข้า
นี่คือการไถ่บาป
ถอยไม่ได้อีกแล้ว ให้เป็นหน้าที่ข้า
ให้มันรู้ซะบ้าง